มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พังกระจกช่วยสองชีวิต หนุ่มห่วงเมียจะคลอดลูก ขับกระบะลุยน้ำท่วมพาไปโรงพยาบาล ถูกน้ำซัดรถจมมิด เมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม ขณะที่นายวิสูตรอินทรกำเนิด นายอำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานี พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ป้องกันบรรเทาสาธารณภัย นำเจ้าหน้าที่จิตอาสาเข้าช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่ประสบอุทกภัย พื้นที่ตำบลประสงค์ ก็ได้รับรายงานทางวิทยุสื่อสารว่า มีผู้ประสบเหตุรถยนต์ตกลงข้างทาง จมลงไปในน้ำ มีผู้ติดอยู่ในรถบริเวณพื้นที่หมู่หนึ่ง ตำบลประสงค์จึงได้รุดไปช่วยเหลือแต่การเดินทางไปยังจุดเกิดเหตุ เป็นไปด้วยความยากลำบาก เนื่องจากมีกระแสน้ำเชี่ยวแรง และมีระดับน้ำลึกประมาณหนึ่งเมตร เมื่อไปถึงพบว่าเป็นถนนภายในหมู่บ้านล้อมรอบด้วยปาล์มน้ำมัน พบรถกระบะแบบตอนครึ่งจมอยู่ในน้ำ โผล่เพียงส่วนหลังคาและพบผู้ประสบภัยสองราย ทราบชื่อคือนายอนิรุธ ด้วงโยธาอายุ สามสิบสาม ปีและนาง ชุมพูนุชถิ่นบ้านใหม่อายุ ยี่สิบแปด ปี สองสามีภรรยานั่งอยู่บนหลังคารถในสภาพเปียกปอน และพบว่านางชมพูนุชท้องแก่มีกำหนดคลอดในวันนี้ จึงได้ช่วยกันลำเลียงผู้ประสบภัยทั้งสองราย นำไปขึ้นรถสิบล้อของหน่วยป้องกันบรรเทาสาธารณภัย และนำตัวส่งโรงพยาบาลท่าชนะทันที ส่วนเจ้าหน้าที่ก็ได้ช่วยลากรถกระบะของนายอนิรุธขึ้นมาจากน้ำ สอบถามเบื้องต้นนายอนิรุธกล่าวว่า ก่อนเกิดเหตุภรรยามีอาการปวดท้องตนจึงเกรงว่าหากน้ำท่วมสูง จะไม่สามารถออกไปโรงพยาบาลได้ทัน จึงได้ตัดสินใจนำรถออกจากบ้านพัก พาภรรยาออกไปโรงพยาบาล โดยไม่รู้ว่าจุดดังกล่าวมีน้ำท่วมสูงและไหลเชี่ยว จนมาถึงที่เกิดเหตุกระแสน้ำได้พัดรถของตนจนไม่สามารถควบคุมได้ จนจมลงไปข้างทาง ซึ่งตนได้ใช้เหล็กของพนักพิงเบาะมาทุบกระจกรถเพื่อเอาตัวเองกับภรรยาออกมาจากตัวรถและรอความช่วยเหลือดังกล่าว ทั้งนี้ขอเป็นกำลังใจให้ผู้ประสบภัยทุกพื้นที่ที่กำลังประสบปัญหาน้ำท่วม ผ่านวิกฤตในครั้งนี้ไปให้ได้นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีท ดอท คอม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ